เขาเขียวครับ ไม่เคยมาเลยครับเขาเขียวครั้งแรกครับ ลายไหนเอ่ย ต้องให้คนเคยมาครับนำ ลายไหนครับ เป็นลายหินครับ ลื่นด้วย ทางน่าจะลื่นครับ
ปกติมันเทคได้อะ เทคแล้ว
ลื่น มันทางมันลื่นอ่ะ โอ้ตีนเนินก็ติดแล้วครับ โอ้ หิน หินลื่นมากครับ โอเคอีกรอบ โอ้ น่าลอง ไหวไหม อ่ะ ดอกยางไม่มีด้วยครับ ดอกได้อยู่ได้อยู่ สุดปลายแฮน โอ้ โคตรเลื่อน
มามาข้างหน้าไม่มีอะไรแล้ว
เอ้ย
เอา โอ้โหไหน
<laughs> มันรอถ่ายอยู่อ่ะ หวนแล้วหวนแล้ว เครื่องหวนแล้วไป โอ้ยอย่าพุดอย่าพุด โอ้ย โอ้ลื่นหินจังอะนะ
ไม่มีคนขี่เลย
ล่ะ ทุกทางตะไคร่ขึ้นหมดเลยอะ
เมื่อวานก่อนนะทักมาว่าไง
ดอกยางไม่มีด้วย ฮู้สุดยอดครับเฮ้ย ตามลายมือตึงไปครับ ยิงไปเลยเนี่ย ยิงผ่ากลางไปเนี่ยแล้วก็ออกซ้าย ไปเลย สวยสวย เออ
ติดอยู่บนอยู่
อืม ไปเรื่อยๆอืม
ฝนตกแรงอาทิตย์เนี้ย ลอยหมดครับ
ใช่ ปวดมือ ไม่ได้วอร์มด้วย จะขี่ขึ้นได้เลยเราไม่มีดอกยาง ไป ทางโคตรลื่นครับ ปั่นแล้วปั่นแล้ว เฮ้ย ถอยอีก ถอยพอ ไป อืม สวย จะขึ้นยังไงครับ ระวังหงายระวังหงาย พอพอ เบาเบาเบา ลื่นนะครับฝนเพิ่งตก ฝนตกใหม่ๆนะครับ เฮ้ย เรียบร้อย ดับเครื่องดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน ช่วยหน่อย
มาแล้วมันจะเปิด
ไม่ได้วะ
ติดตรงนี้หน่อยเดียว พี่ดาวลงนิดนึง
ได้อยู่
ดึงหัวมาเลยดึงหัวมาเลย จอยไม่ได้อีก
จานเพชรหมดแรงเลยเมื่อกี้เนี่ยดิ
หมดแค่เยอะไป
จังหวะจังหวะเทคมันสั้นไงมันก็เลยหงาย ไปขุดหน้าเนินอ่ะ
เอ็กมาทีเดียวได้มีส่งตัวมา
ใช่
การหนึ่งวะ ติงใครด้วย
ฮะ
พี่พี่ ติงใครให้หน่อย
ไข่ที่สุด
หนาม หนามมัน ระวังนะได้แล้ว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยวขวามาเลย
ไปเลยพี่
เดี๋ยวขวามา เดี๋ยวมาเยอะ
พี่ปุ้ยได้คลิปไหม ปุ้ย
ได้
ได้คลิปเปล่า
ได้ได้ มาครั้งแรกต้องถ่ายเยอะๆหน่อย เอาทุกช็อตเลยทุกเนิน ไม่เคยมาด้วย
มีแต่เนินไฮไลท์พี่ ไฮไลท์ทุกเนิน
ไม่เคยมาด้วยแล้วมันรอไม่รู้รู้ลาย
ได้สบาย
ยังไม่รู้ลายมัน เลยลงไปเทคใหม่แหละ โอ้ยไม่น่า
เมื่อก่อน อาทิตย์ก่อนยังง่ายเลยนะพี่เนินเนี่ย
โดด ทั้งลื่นทั้งโดดเห็นไหม ไปซ้ายนี่เหรอ
ถ้าซ้ายติดรากไม้ใหญ่ลื่นเลย
ไปไงวะเนี่ย
แล้วพี่พี่พี่จะส่งให้ให้มันขึ้นหินไปนี่ไปได้แล้วค่อยตวัดมาซ้ายก็ได้
ดอกยางไม่น่าไหวขึ้นไม่ได้
ขึ้นไปนี่ถอยถอยมาเทสตรงนี้ มีโอกาสขึ้นง่าย
ไปนู่นเหรอ
เนี่ยถอยเอาเอาล้อมันไว้ตรงนี้แล้วก็เทคส่งขึ้นไป
ปุ้ยเก็บหมดสิบเนินเลยป่ะเนี่ย
หืม
เก็บหมดสิบเนินเลยเปล่า
เก็บอะไรเหรอ <laughs> เก็บอะไรเหรอ น่าจะใช่นะเก็บอะไร หืม
เห็นเห็นอยู่หน้าล้อ
เอาชิปอะไรวะ
ถ้าส่งได้ส่งเลยนะพี่ตรงนั้นอ่ะ ถ้าไปต่อได้ก็ส่งเลย
ติดแน่นอนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็น ดูลายเหรอ
ผมก็จำไม่ได้มันลายมันเปลี่ยน
ไปนี่นะ
นะ
ไปนี่ง่ายกว่า ไปนี่แล้วก็ยิงไปนู่น
หรือไปนู่นก็ได้หรือจะซัดไปนู่นเลยก็ได้ โอ้พี่เขาเร่งเดียวได้สบายเลยพี่
ดูลายไม่ออกเลยอ่ะ นี่ไป ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนะพี่อยู่ท้ายระวังหินนะ รอบก่อนเกือบโดนตาใครไม่รู้
เออ
ช้ำเลยอ่ะ
ตัวตาเลยเหรอ่ะ
ใช่โดนโดนตาช้ำเลย
ดูลายก่อน โอ้ เอาอะไรอีก
ไอ้ส่งที่แล้วพี่ ต้องคันเร่งเดียวส่งขึ้นมาให้ได้
โอ้ลากไม้ปีนไม่ขึ้นนะเนี่ย
มันต้อง take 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 ให้หลุดอันเนี้ยคุณปุ้ย
ฮะ
อาทิตย์ที่แล้วมาเนี่ยมันต้อง take ให้หลุดอันเนี้ย
ใช่
แล้วมันจะมันขึ้นไปแล้วมันก็จะค่อยๆไต่ไปได้ มันประเด็นนะมันมันติดอยู่รากไม้อันเนี้ยเลย
ใช่
มันต้อง take ให้หลุด
สองลากด้วยนะปึ๊กปึ๊ก
ครับ
แล้วก็ต้องมาติดตัวนี้ถ้าขึ้นนี้ได้เลยติดตรงนี้
ไม่
ครับ
พี่ไปนู่นง่ายกว่า
ยางผมไม่น่าได้ ยางหมดแล้วอ่ะ มานี่นะ แล้วก็ไปนู่น หินอยู่ น่าจะคุมไม่ได้ เอา safe safe หน่อยครั้งแรก ขี่ยาวๆหน่อย ขี่ยาวๆหน่อย ดอกยางไม่มีด้วย
แล้ว ดับเบิลยู อาร์ ไม่พี่ขึ้นยากครับ
มันไม่เหมาะมันไม่เหมาะกับ เราครับ
ดับเบิลยู อาร์ ทอล์กไม่มีขึ้นยาก
มีเบอร์บ้างไหม
นี่มาเปิดเนินเลย
โอ้โห ไม่ขึ้นเลยอ่ะ โอ้โห ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ให้อาจารย์ต่อมาให้อาจารย์ต่อเปิดเปิดทำลายก่อนมาป่ะครับมาป่ะ
ครั้งแรกจะต่อเหรอ
ครับ
มาวันนี้ เทคใหม่ดีกว่า
ใช่ใช่พี่มันต้องเทคมันต้องเทค
มาลายนี้ดีกว่าเนี่ย
ครับถ้าขึ้นอย่างนี้
นะ
ขึ้นยากครับมันต้องเทค
ไม่ขึ้นเลยอ่ะ เทคทีเดียวดีกว่า
ลูกหลับเนี่ย
ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ให้ให้คนโตเลี้ยงคนเล็กหลับอยู่
แต่ทีนี้มีใครใช้พอดี
ฮะ ลายลายนี้ลายนี้ ลายซ้ายเลย ได้อยู่ขึ้นขึ้นไปนู่นแล้วก็ออกนู่น
ไม่มีชื่อเนินนะ
มีครับบนยอดเลยเนินเฮ้ยมัน มันติดมาก
ไม่ใช่
ที่สองจุดสามก็หลังโอ้โห
อันนี้หนึ่งจุดสองป่ะ
เพราะเพราะ มีป้ายบอกขึ้นไปขึ้นยอดเนิน มีป้ายบอกอยู่
ใช่หนึ่งหนึ่งจุดสองที่ผมมาเมื่อกี้ครับ
ก็ลูกก็ลูกนี้
เทคใหม่ ลื่นอ่ะ ขึ้นแล้วลื่น
กล้องไม่เห็นติดเลย
ขึ้นไม่ได้ครับ ลื่น ไป ลงไปเลย จะไปเนินใหม่ครับ มาครั้งแรกขี่ safe safe ครับ เอ้ย นิดเดียว อู้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอ ลงครับ ถ้าแบบนี้ลง เลี้ยวรถยากเลยที เออ ร้อนนะ <laughs> โอ้โห จะลอยอย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้ ชันเอาเรื่องครับ ดอกยางไม่ดีขึ้นยากครับ โอ้ สกินนิดเดียว ล้อหน้าจะลอยเลยอ่ะ ฮะ ได้ได้ได้ ค่อยๆไหลลงมาก่อน ฮะ ไม่ได้หรอก มันปั่นอะ นั่งไม่ได้ เหมือนมันถ่วงท้ายอ่ะ ล้อหน้าลอยอย่างเดียวเลย ลงมาลูกพ่อ ไม่ไหวไอ้แดง ไอ้แดงดอกยางไม่มี ไม่ได้ไม่ได้
ได้ไหม
มันปั่น มันปั่นพอ พอไปขึ้นพ้นไอ้ต้นไม้ใหญ่ใช่ไหม ไม่ได้ทีนี้ มัน ไปปั่นตรงนั้นแหละ
นิดเดียวจะถึงแล้วนะ นิดเดียวจะถึงแล้วนะ
เดี๋ยวกี้พี่เทคขึ้นมาสวยแล้วนะ
เออ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ลองอีกเทคนึง กล้องอยู่ข้างบนแล้วเนี่ย
พี่เทคขึ้นมาสวยแล้วนะ
ทีนึง
ใช่มาสวยแล้วเนี่ยลายเนี่ย
อืมนี่ลายนี้สวยแล้วเนี่ย เราไปเราไม่รู้ข้างบนมันเป็นไงไงเราก็เลยแบบเลือกไม่ถูกใช่ไหม จริงๆอ่ะพี่ไปนู่นนะพี่ปีนร่องอะไรได้เลยนะ ปีนร่องขวาไปพี่
เดี๋ยวลงไปรับเพื่อนครับ เตรียมงานมาอีกห้าหกคันครับ ทางอีกยาวไกลครับ ลุยต่อครับ เขาเขียวครับ ทีมงานครบแล้วครับ หมดแล้ว
เดี๋ยวเราบอกคนเนี่ย
หมดแล้ว กลับบ้านแล้วไปเลย โอ๊ตไปเลี้ยงลูกครับมาได้แป๊บเดียว ไปไป